สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะคะในรายการ Sky E Mouse เมากันต่อเนื่องเลยนะคะ
สกายอีมา
เมากันสนุกปากจริง ๆ ค่ะ อยู่กับดิฉันนะคะ กระเทยสาวสุดเซ็กซี่ท็อฟฟี่นิชนันคันสุดๆ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาเมาแล้วค่ะ
และดิฉันค่ะวันนี้นะคะ วี เจ ที่มาความแซ่บพร้อมสีเสื้อเลย วีเจ
<laughs>
แพตตี้ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมขาวันนี้เหมือนเราหลุดออกมาจากดงกล้วยนะคะ
เยอะ
แม่นางตองเหลืองกับแม่นางตานีนะคะ
เออเราต้องบอกว่าเรามาจาก Runway Fashion Week
แฟชั่นนะ
Fashion Week จาก แอล เอ อย่างเงี้ยเลย
แฟชั่นก็ต้องแฟชั่นกับคุณขา
ดูดัดปะดูดัดไหม
ดูดัดค่ะดัดจริตเลยนะคะ
ดูดัด
ตรงตัวเลยค่ะคุณขาเอาละมาเจอเราสองคนแน่นอนในเรื่องของความแซ่บเมาส์มอยของคนในวงการบันเทิงพร้อมทั้งความสนุกที่เรานำมามอบให้
ค่ะ
ยังมีมาฝากแฟนรายการกันเหมือนเดิมค่ะใครที่เป็นแฟนคลับแฟนรายการติดตามรายการเราก็ต้องขอบพระคุณด้วยสำหรับหลายคนที่ชมเข้ามาว่าโอ้ดูรายการเราแล้วไม่เครียด
ใช่แล้วค่ะ ใช่
มีความสนุก ดูแล้วได้อรรถรส
ใช่ อรรถรส
ทั้งความแรง
เออ
ทั้งความเปรี้ยว
เออ
ทั้งความร้ายกาจของเราสองคนที่มีแฝงอยู่ในตัว
ใช่และความสะระแหน่ที่พวกเรามีเต็มเปี่ยม
โอ้เต็ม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 
สะระแหน่ชอบไปรู้เรื่องลึกลึกจริงมาอีก
รู้จริงหรือเปล่าเขาถามมา
รู้จริงถ้าไม่จริงฉันไม่กล้าพูดอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเรื่องบางเรื่องถ้าเราไม่รู้เราก็จะบอกว่าเราไม่รู้ เรื่องบางเรื่องที่เราได้ยินคนเมาส์มาเราก็จะมาเมาส์ให้ฟัง
และเราจะบอกว่ามีคนบอกแต่ถ้าเรารู้จริงๆเห็นกับตาได้ยินกับหูเราจะพูดเลย
เออ โอ้โหเราพูดถล่มทลายเลย เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรายการ
ใช่
Sky EMouth นะคะกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเราสองคนเวลาเมาส์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เออบางทีฟังแล้วเนี่ยเอออ่ะปล่อยมันผ่านไป อย่านำเก็บมาคิดให้เครียดแล้วก็ลกสมอง ให้เราสองคนเครียดก็พอ
ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้แซบนะ ดูจากสีเสื้อและการแต่งตัวแล้วรับรองข่าวแซบมากประเดิมที่ข่าวแรกก่อน
ใช่ แล้วค่ะ อ๋อใช่โอเคอ่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าข่าวแรกนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ข่าวนี้เราไม่สามารถจะเมาส์อะไรได้เราไม่เคยเห็นแบบเรื่องจริง
ยังไม่เคยเห็นเข้าไปเออยังไม่เคยเห็นกับตาตัวเองแต่มีภาพให้เคยได้เห็นแล้ว
ถูก ใช่
ระหว่างคุณโดมกับคุณเมทัลซึ่งเป็นศิลปินในค่าย
เมทัล ยอ
ในค่ายอะไรนะค่ายคุณโดมน่ะ
ค่ายอะไรล่ะชื่อสาวสังกัดอะไรล่ะของคุณโดมเขานั่นแหละ
คุณโดม คุณโดมเขาชื่อสังกัดอะไรนะที่ออฟฟิศเขาอยู่ที่บ้านเขาเลยอ่ะ
จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้โฮมอะไรสักอย่างแต่เขาบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เขากักสถานะยังไม่ได้ปปริปากบอกเลยว่าเป็นสถานะอะไร
หลังจากหลังจากที่คุณโดมเขาเลิกกับน้องกัจจงกัจจังไปอะนะ
ใช
และตอ่นนี้เขาบอกว่าเมาส์กันมาว่าไปกินนักร้องในค่าย
เออ
กินเขาเมาส์ว่าเป็นสมภารกินไก่วัดคือคุณโดมทำค่ายเพลง
นี่ไง ใช่
แล้วก็เป็นศิลปินในค่ายน้องเมทัลเนี่ยนะเขาเป็นนักร้องนำใช่ไหม
ใช่ นักร้องนำ
นักร้องนำไปมามากิ๊กกันกับเจ้าของซะแล้ว
ถูกซึ่งแบบหลายคนก็แบบเอ้ายังไง มันถูกต้องไหม
อ้าว
พี่โดมไหวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ไม่ก็มีสิทธิ์ไหมล่ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ฉันก็เคยกิ๊กกับบอสฉันเยอะแยะ
ไม่แล้วถ้าเกิดสมมติวันดีคืนดีคบกันไปกิ๊กกันไปเป็นแฟนกันแล้วถ้าเกิด เลิกกัน
เออ
แล้วการทำงานล่ะ
ก็นี่ไงมันก็จะมีผลไงเหมือนกับหลายๆคู่ที่ว่าแบบอย่างที่เธอเคยเมาส์แหละผู้กำกับนักแสด
เออเน่เธอรู้ไหมบางบริษัทเนี่ยเขาห้ามเป็นแฟนกัน
งอะไรอย่างเงี้ย มีกฎมีกฎเลยมีกฎ
แบงก์งานแบงก์ไง
แบงค์อืม
งานแบงก์งานธนาคารไง
ไม่ได้นะ
ห้ามเป็นแฟนกัน
เพราะอะไรจะมีการยักยอกขึ้นง่ายเวลานั่งคุยกันสุมหัวกันไง ยักยอกเงินง่ายๆเป็นเวลามีอย่างเงี้ยมันได้นะเธอเป็นหลักจิตวิทยา
อ๋อเหรอ เออเออเออเพราะฉะนั้นเขาถึงมีแบบนี้
นะคะคุณโดมก็เลยเมาส์บอกว่าน้องเมทัลเนี่ยยอมรับว่าคุยกันจริงๆแต่สถานะเนี่ยไม่ได้เรียกว่าอยู่ในสถานะอะไรกันอ่ะ
อ่ะ
ยังไงวะเฮ้ย
คือกำลังศึกษาดูใจแต่ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟน
เออเออเออ
สถานะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใช้คำว่าสถานะโสดก็ได้อะสิ
และ นั่นสิงงกับความสัมพันธ์อีกแล้ว
เขาบอกยังไม่เหมาะที่จะให้สัมภาษณ์คู่รอให้ทุกอย่างนี่ชัวร์ก่อนหมายความว่า
เออ แต่งงานก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ชัวร์คือหมายความว่าใช่ ตัดสินใจว่าจะคบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วแสดงว่าตอนนี้กำลังผิวเผินคุยกันอยู่ประมาณนั้น
อ๋อ อ่ะ ไม่แล้วเพราะเขามาว่าเมทัลเนี่ยคบตั้งแต่ตอนกิ๊กกันตั้งแต่ตอนที่คบน้องกระจังแล้วก็เลยมีคนว่าคบซ้อนหรือเปล่า
คุณโดมบอกไม่ใช่คุณโดมบอกจริงๆแล้วเป็นคนที่ชัดเจนมากจริงๆแล้วเลิกกับน้องกัจจังก่อนที่จะมาตัดสินใจคบกับน้องเมทัล
เออ ค่ะ ยอม
ไม่ใช่ว่าคบกับเมทัลในขณะที่ยังคบกับกัจจังอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเลิกกับกัจจังดีกว่ามาคบกับเมทัลดีกว่า
แต่มันมีข่าวเมทัลมาตั้งแต่ตอนคบกระจังแล้วนะเธอ
เขาบอกว่าคุณโดมบอกว่าผมไม่เคยคบซ้อนถ้าจะคบคบทีละคนแล้วก็ตั้งใจแล้วก็จริงใจกับทุกคนที่คบด้วยการที่จะคบและเพิ่งเลิกกันไปแล้วไปเจออีกคนหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เออ
ระยะเวลาไม่ใช่ตัวพิสูจน์ว่าห่างเท่าไหร่นานเท่าไหร่แล้วจะดีหรือไม่ดี
ค่ะ อ่า
ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าไปสิงคโปร์กันมาสองคน
เออไปไหมล่ะ
แต่คุณโดมคุณโดมบอกว่าไปกันทั้งค่ายไม่ได้ไปกันทั้งสองคนไปกันทั้งค่ายไปเที่ยวแล้วก็ไปงานเปิดตัวของ
เออ
YouTube ไปทำงานกันอย่าพูดนะว่าไปกันสองคนอย่าพูด
แล้วโดนต่อยเขาว่าอย่างงี้
อ๋อเหรอ
คุณโดมเคยเหวี่ยงสื่อเธอเคยดูไหม
ยัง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 
เขาเหวี่ยงทำนองว่าพี่ทำไมพี่ถามเงี้ยพี่ไม่รู้ได้ไงอะอย่างนี้เลยนะกูฉันเปิดให้ดูเลย
อ๋อเหรอ สื่อหน้าเสียเลยปะ
เสียสิเพราะพี่มาถามอย่างนี้ผมผมไม่ชอบนะผมไม่โอเคเลย
เออเนาะบางทีอีสื่อก็แรงเกินใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่
อย่างเราเราไม่เคยไปสัมภาษณ์ครับ
ไม่ทำไมพูดอย่างนี้จังเลยอะเขาแบบอย่างเงี้ยเขาแบบโมโหขึ้นนะขึ้น
เหมือนกับว่าแหมจะเจาะจะต้อนคำถามสื่อจะต้อนให้จนมุมให้ได้
ตอน เออ
คือสรุปมึงจะให้กูตอบแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
เออก็เขาไม่ตอบไงก็เขาบอกว่ามันไม่จริงแล้วจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยไง
เออเคยฉันเคย
แล้วเขาบอกว่ามันมีเรื่องว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องว่ามีคนไปแฮ็กไอจีทำไอจีหรือว่าทำอะไรขึ้นมาสักอย่างอะฮาเลมโดมเนี่ย
แล้วยังไง
และเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นฝีมือน้องกัจจังกับวงในเขาว่า
เดี๋ยวก่อนฮาเลมโดมเนี่ยเป็น ไอ จี เป็น Instagram ของคุณโดมปกรณ์ลำ
ไม่ใช่มันเป็นการทำขึ้นมาใหม่
เอาเหรอ
เป็นเกี่ยวกับคุณโดมปกรณ์ลำแต่ใช้ชื่อว่าฮาเลมโดมหรืออะไรสักอย่าง
เออแล้วยังไง
แล้วเขาบอกว่าน้องกัจจังเนี่ยเป็นคนทำหรือเปล่า
เอาเหรอ
แล้วมีการข่าวแว่วว่าคุณโดมจะฟ้องกัจจังเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์
ไม่ ไม่แล้วมันเสียหายไหมล่ะในฮาเลมโดมอ่ะ
โอ้ยเสียหายสิก็มีรูปมีเลิกมี ข่าวมีอะไร
อ๋อเหรอ
เออ
เหมือนก็ไปละเมิดลิขสิทธิ์ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลประมาณนี้เหรอก็มีสิทธิ์จะฟ้องร้องกันได้
ใช่ ใช่
และเป็นกัจจังละเมิดจริงหรือเปล่าล่ะเธอ
อันนี้ยังไม่รู้เพราะโดมเองก็บอกว่าข่าวฟ้องน้องกัจจังเรื่องละเมิดอ่ะพูดแบบนั้นไม่ได้หรอกว่าจะฟ้องใครอ่ะเพราะผมยังไม่รู้เลยว่าใครทำเออเพราะฉะนั้นแจ้งความก็เป็นการทำของพลเมืองคนหนึ่งซึ่งยังไม่รู้ว่าใคร
อ๋อเหรอ ค่ะ
คืบหน้าไปถึงไหนแล้วก็ยังไม่ทราบต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการเพราะแจ้งความไปแล้วอยากรู้ว่าต้นตอเป็นใครเป็นคนทำ
อ๋อแจ้งความไปแล้ว เอาล่ะ
ที่จริงก็อยากทราบว่าเป็นใครแค่นั้นแหละไม่ได้อยากจะทำอะไร
อ๋อ อ๋อเหรอเออถ้าเกิดไม่มีอะไรเดือดร้อนเสียหายมากค่อยๆสืบเดี๋ยวนี้เขาสืบกันได้นะ
แต่พี่โดมทิ้งท้ายว่าอะไรปะ
ว่า
เรื่องน้องกัจจังอะผมไม่ขอพูดถึงดีกว่า
ไม่ตอบดีกว่า
เออเออ
ไม่พูดถึงเลยเหรอ
ฉันจะเล่าให้ฟังฉันชอบเล่านะ
อ๋อเหรอ ใช่ไหมแหมก็เขาหล่อขนาดนั้นชะนีก็แหม
เออ ใช่ไหมล่ะ
ทันกันอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติของผู้ชาย
โอ้ย กับ
ช่างกล้องยังกินกับพิธีกรเลยบางทีอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้
ก็มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อยากรู้ใช่ไหมล่ะพูดไม่ได้
<laughs> พูดไม่ได้เดี๋ยวจะโดนจับนะอ่ะผ่านผ่านเรื่องโดมมาถึงเรื่องของใครต่อ
อ่ะ ผู้ชายอีกแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
เจมมา อะไรทำไมเป็นไรคะ
ชอบ
อ๋อตกใจไม่พอใจอะไรอีกอยู่ดีก็พุบพับพุบพับขึ้นมา
ชอบ
หลา
หล่อ
เออ
ฉันไม่เคยติดตามละครเรื่องไหนนะแต่ว่าฉันมีโอกาสฉันต้องเปิดไปดูเจมมา เจมมาเป็นอะไรร่างกายแย่วันนี้ร่างกายนางแย่นางจะไม่ไหวนางต้องกั้นใจกั้นใจให้จัดรายการให้จบ
ไม่ร่างกายไม่ได้ทำงี้อยาก
<laughs> ดูไม่เหมาะดูไม่สุภาพดูไม่สุภาพเจมมา
เจมมาโต้หยิ่ง
ไม่หยิ่ง
มีข่าวว่าหยิ่งไม่หยิ่งไม่หยิ่งไม่หยิ่งเจอแล้วหรอเห็นไหมอะไรที่ไม่เห็นกับตาเลือกเรื่องอะไรไม่เห็น
ไม่หยิ่ง ยัง โอ๊ยตายแล้วรู้สึกเจ็บ
โอ้ย เอาออกมาให้หมด
อะไร ของปลอม
<laughs>
<laughs> แรง
เขาบอกว่าปัดเหวี่ยงแฟนคลับเพราะมีข่าวว่าเหวี่ยงแฟนคลับมีการหยิ่งยง
ไม่หยิ่งไม่เหวี่ยง
เออเลิศเลิศเลิศ
อย่ามาเต้าข่าวอย่ามาสร้างข่าวแบบนี้
แต่ถ้าเป็นชะนีถ้าเป็นชะนี
คงคงจะทำอย่างนั้นจริงๆละสิ
ก็นี่ไงลำเอียงสุดๆเห็นไหมล่ะ
เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะบอกได้เลยเขาไม่ได้เหย่งเขาไม่ได้เหวี่ยงนักข่าวอย่ามาปั่นปากกาอย่ามาสร้างกระแสอย่ามาทำให้น้องโด่งดังอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะน้องเนี่ยดังด้วยฝีไม้ลายมือการแสดงอยู่แล้วด้วยหน้าตาด้วยรูปลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว
เออ ค่ะ ค่ะ เออ ใช่
วันนี้เขาบอกพระเอกดาวรุ่งเจมมาถูกมาว่าอัพค่าตัวออกงานอีเวนต์อันนี้ก็คงเป็นเรื่องจริงเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวเอสุภาชัยก็เป็นคนดูแล
โอ้ ไม่แต่อันนี้ว่าน้องไม่ได้นะเพราะน้องบอกแล้วว่าเรื่องเงินน้องไม่รู้เรื่องเออ
เขาบอกว่าเหวี่ยงแฟนคลับ น้องเจมบอกอาจจะเข้าใจกันผิดกันผิด
เออ
แล้วก็ไม่มีการมาเบียดพระเอกรุ่นพี่อย่างณเดชน์คูกิมิยะด้วย
ค่ะ
แล้วมีข่าวเมาส์อีกว่าน้องเจมเนี่ยขึ้นแท่นเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งของผู้จัดการเอสุภาชัย
นี่ไง
แรงมะ
น้องเคลียร์เรื่องแรกเลยเรื่องบอกเรื่องอัพค่าตัวผมไม่รู้เรื่องเลย
เพราะเอเป็นคนเรียก
ถูกต้องแล้วที่สำคัญเนี่ยที่มีข่าวออกมาเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสหรอกนะเข้าใจว่ามันต้องเป็นข่าวเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเออถ้าอัพแล้วจะทำไมอ่ะมีเงินจ้างก็จ้างกันไปสิก็ค่าตัวแพงเท่านี้ถ้าเกิดไม่พอใจเขาก็ไม่ต้องจ้าง
นะคะ เออทำไมอ่ะ เออแล้วจะมาบ่นอะไรอ่ะ
เหมือนอย่างเราเนี่ยเราก็อยากจะอัพค่าตัวกันจะตายแต่บางทีอัพแล้วไม่มีคนจ้างเพราะขนาดยังไม่อัพยังไม่มีคนจ้างเลย
ใช่
ก็เลยอัพไม่ได้ถูกไหม
ก็ไม่น่าพูด
เออก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เอ๊ะเจ็บคอไปหมด เขาบอกว่าเออส่วนมีข่าวเหวี่ยงแฟนคลับแล้วข่าวมันออกมาได้ไงอะเหวี่ยงแฟน
ข่าวปั่นกันไปแฟนคลับคนไหนที่ถูกเขาเหวี่ยงออกมาบอกหน่อย
เออ
ชะนีคนไหนที่ถูกเจมาเหวี่ยงใส่วันนี้ออกมาคุยกับดิฉันหน่อยฉันจะถามว่าเขาเหวี่ยงใส่เธอว่ายังไงชะนี
เออ เออเขาเหวี่ยงว่าไงชะนีไปไกลๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ คงไม่อย่างนั้นมั้งเธอเขาคงไม่เหวี่ยงอย่างนั้นมั้งเธอ
อ๋อ
<laughs> หล่อนแรงเออ
ว่าไม่มี
เออ
แฟนคลับเนี่ยเออมาเนี่ยผมก็ดีใจมากทุ่มเทเวลาให้เจอพวกเขามากที่สุดเลยนะเขาว่าสินะ
ค่ะ เอาเหรอเจอพวกเขามากที่สุด
แล้วไม่มีการเหวี่ยงเออเธอไปเป็นเธอไปเป็นแฟ้นคลับเขาสิได้มีการทุ่มเทเวลาให้กับเธอด้วยนะ
เขารู อ่ะจริงเหรอ
ไปสิ
ฉันต้องไปตามยกป้ายไฟนะฉันทำไม่ไหวฉันเหนื่อย
เป็นเราแก่เนาะ
ฉันไปสู้พวกชะนีเด็กๆมปลายวิ่งกิ๊ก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 กันอย่างนั้นไม่ไหวนะคะเลิกเรียนเสร็จไม่กลับบ้านกลับช่องไปกิ๊ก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 กันตามห้างสรรพสินค้าเวลาออกงานอีเวนต์ฉันไม่ไหว
จริงๆแล้วเวลาถ่ายออกมาเนี่ย
จะเหยียบกันตายนะเธอ
เออฉันจะอยากเตือนน้องเวลาถ่ายออกมามันเป็นรูปของชุดนักศึกษาชุดนักเรียนไงคือบางทีนะเปลี่ยนชุดก่อนนะยังไงดีอะ
เปลี่ยนชุดแล้วค่อยไปกรี๊ดเหรอ
เออเอาชุดไปเปลี่ยนมาวันเนี้ยคือแบบไม่รู้สิมันอยู่ในภาพของแบบเอ๊ะ อย่างเงี้ยฉันเห็นออกทีวีอ่ะ
คือหล่อนเคยทำ
เธอฉันเปลี่ยนชุดฉันไม่ใช่ชุดนักเรียน
หรอ
ที่ฉันล้มนะไม่ใช่ชุดนักเรียนนะ จริงๆ
ฉันยังไม่เคยทำแบบนั้นไงฉันเลยไม่รู้ว่าการไปกรี๊ดอะไรแบบนั้นเพราะฉันเจอคนเยอะฉันไม่ไปแล้ว
เกาะเกาะลูกกงนะเธอ
เออ
แรปเปอร์สมัยก่อนนะเกาะลูกกงนะรู้หล่อหล่อตั้งแต่ห้าโมงมาทุ่มครึ่ง
เออ หรอ
มาแล้วอยู่ข้างหน้ากลัวไม่อยู่ข้างหน้า
เออ
ผมมาว่าเข้าถึงที่ไหนล่ะโดนกัดเอาไม้ตีนะคะ
เออ
จริงๆ
ฉันเคยฉันนึกออกฉันนึกออกเพราะฉันเองเนี่ยเคยไปเคยไปดูฉันไม่เคยไปตามกรี๊ดแบบนี้
พี่ไผ่พี่ไผ่อีกแล้ว
ไผ่แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ฉันไป
ใคร
พี่ตูนบอดี้สแลม
โอ้ตายแล้วเธอไม่มันไม่เหมาะนะ
ไม่เหมาะกับฉันใช่ไหม
ล็อกเกอร์เพื่อ
แต่ฉันไปดูตูนบอดี้สแลมนะ
แล้วแต่งลอยไปแต่งลอยไป
แล้วก็ในเมืองไทยแต่งหญิงสิ
แล้วทำอย่างนี้เฮ้ยพี่น้องเนี่ย
อันนั้นคาราบาวแล้วไปดูตูนบอดี้สแลมที่อยุธยา
เออ
งานยอยกยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเมื่อก่อนมีตูนบอดี้สแลม
เออ
บัตรห้าสิบบาท เป็นกระเทยเด็กเข้าไปไงเข้าไปเสร็จพอพี่ตูนร้องได้สองเพลงตีกันเลยค่ะขวดลอยอย่างกับสายฝนกระเทยมุดใต้เวทีสุดตูนกลับเลยตูนบอดี้สแลมกลับเลย
ทำไม
เป็นเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นจบเรื่องเจมมาเลยนะ
จบเรื่องเจมมา
จบไปเลยใช่ไหม
พอเมานอกเรื่อง
เออเพราะนางไม่ได้เหวี่ยงนะก็คือจบไปเท่านั้นนะ
อย่าไปว่านางอย่าไปปั่นกระแสนะคะรวมถึงวันนี้นะคะนางมีผู้จัดการส่วนตัวคือคุณเอสุภาชัยเป็นคนดูแลเพราะฉะนั้นคุณคุณเอเนี่ยเขาดูแลทุกคนไม่ใครไม่มีใครเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรอก
ใช่ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกกันดีกว่าช่วงหน้านี่มีเรื่องแล้วมีเรื่อง
กระแตเหรอ
อยู่ดีๆกระแตไม่ใช่อาสยามนะกระแตกลายเป็นคนที่แขวะปูไปยา
กระแตสุภักษรเหรอที่มีข่าวว่าล่าสุดเป็นคนแขวะปูปยาว่าว้ายไม่เหมาะสมกับการได้รับตำแหน่งสาวสุดยอดสาวเซ็กซี่นะ
เออ จะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาเจอกันใน Sky EMouth ค่ะ
พักสักครู่ค่ะ